วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูคลิปนะคะที่เพิ่งโพสต์ไปเมื่อประมาณ 4 วันที่แล้วนะคะแต่ว่ามียอดวิวเกือบ 250,000 วิวแล้วค่ะ นั่นก็คือคนไทยเขาไปติดตม.แต่ว่าเหตุผลค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เขาบอกว่าที่โดนส่งกลับเนี่ย เพราะว่าเขาถามว่าคุณรู้จักคนเกาหลีหรือเปล่า โดยคนไทยที่ไปเที่ยวค่ะ ก็บอกว่าไม่รู้จักค่ะ มาเที่ยวครั้งแรก หลังจากนั้นก็คือสรุปผลก็คือตม.บอกว่าไม่ให้ผ่าน เหตุผลก็คือไม่รู้จักคนเกาหลี โห คือแบบงงมากเลยนะคะ คนที่โดนส่งกลับเนี่ยเขาบอกว่าการที่จะไปเที่ยวในประเทศไหน จะต้องมีคนรู้จักที่ประเทศนั้นด้วยหรอ เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะเนี่ย โดยไกด์ก็ได้ส่งแชทมาให้ดูนะคะ เขาบอกว่าไปสัมภาษณ์ตอบได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเวลาเที่ยว plan เที่ยวพัก rate เงินอะไรตอบได้หมด แต่ว่าเขาก็ไม่ให้ผ่าน บอกว่าไม่รู้จักคนเกาหลีที่นี่ จะใช้ชีวิตลำบากในการท่องเที่ยว อ้าว ตกลงคือเจอแบบนี้ตลกเลย แล้วก็โดนส่งกลับซะอย่างนั้น โดยมีหลายๆคนนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่ารู้อย่างนี้น่าจะตอบเลยว่ารู้จักคิมจองอึนค่ะ แบบนั้นน่ะคงจะให้ผ่านแน่นอน แต่ผ่านขึ้นเหนือไปเลยนะ บางคนก็บอกว่าถ้าเกิดตอบว่ารู้จักคิมจองอึนแล้วก็อาจจะต้องอยู่ห้องเย็นเป็นสัปดาห์ก็ได้จ้ะ บางคนก็บอกว่าทำไมไม่ตอบเขาไปแล้วว่ารู้จักกามิน โดยมีคนมาตอบนะคะ บอกว่ายิ่งตอบกามินไปตม.ก็บอกไม่รู้จัก โอ้โห แบบนั้นก็ยิ่งแย่เลยสิ บางคนก็มาตอบนะ บอกเออนั่นน่ะสิ มาถามแล้วตม.จะรู้จักหรือเปล่า อย่างนั้นจับตม.ก่อนเลยละกัน บางคนก็มาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าตม.เขาอาจจะถามพวกเรื่องดาราศิลปินหรือเปล่า แบบว่าชอบติดตามใครก็เลยมาเที่ยวอะไรประมาณนั้น โดยมีคนมาตอบนะคะ บอกว่าขนาดอีชันนี่นะคะ จะมาดูคอนเสิร์ต จองโรงแรมจองตั๋วเรียบร้อยแล้ว จ่ายเงินแล้วยังโดนส่งกลับเลยค่ะ ไปดูบอลโลกเนี่ย บอกตั๋วผียังโดนมาแล้ว คนไทยที่นั่งโซน away team เนี่ย เอาตั๋วคนเกาหลีมานั่งได้ยังไง โอ้โห ดูสิ ขนาดเนี้ยซื้อตั๋วจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว ก็ยังโดนส่งกลับก็มี และรอบก่อนลูกค้าบอกว่ารู้จักลิซ่าแบ็คพิงค์ หลังจากนั้นตม.บอกว่าให้ร้องเพลงให้ฟังด้วย โอ้โห คือแบบสุดยอดเลย บางคนก็บอกหล่อนจะตอบอะไรเขาก็ส่งกลับหมดละจ้ะ ตั้งใจมาจากบ้านแล้ว บางคนก็มาถามนะ บอกว่าอยากจะรู้จริงๆว่าถ้าเกิดไปกับทัวร์แล้วมีทัวร์พาเที่ยวเนี่ย คำถามแบบนี้เราจะโดนส่งกลับหรือเปล่าคะ อยากจะมาหาความรู้ โดยมีผู้มาตอบนะคะ บอกว่าถ้าเกิดไปกับทัวร์เขาจะไม่ถามให้ผ่านไปเลย แต่ต้องเป็นทัวร์ที่มีไกด์เซ็นรับรอง แล้วก็เป็นระยะเวลาตามที่เขากำหนด ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ที่ไปกับทัวร์เนี่ยไม่ผ่านก็เยอะ เพราะว่าทัวร์เนี่ยเขาไม่ได้เซ็นรับรองให้ แล้วก็ยังมีประเด็นที่ว่าบางทีลูกทัวร์นี้ไม่กลับตามเวลา ทัวร์ที่ไปเซ็นรับรองก็จะโดนเพิกถอนใบอนุญาต แล้วก็โดนแบล็คลิสต์ ก็เลยมีหลายๆทัวร์เนี่ยไม่กล้าเสี่ยงค่ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าเกิดไปกับทัวร์เนี่ย ทางทัวร์เขาจะมีเอกสารตารางการเที่ยวโรงแรมที่พักให้ มีพวกวันเดินทางไปกลับให้เลย แต่ว่าทางตม.ก็จะมีคำถามที่สัมภาษณ์คนที่ไปเที่ยวด้วย ไม่ใช่ว่าแบบไปกับทัวร์แล้วจะผ่านเสมอไป บางคอมเมนต์นะคะก็บอกว่าเราเพิ่งไปเกาหลีมาวันที่ 14 นี้แหละค่ะ ไปคนเดียว ซึ่งเท่าที่สังเกตเนี่ย ส่วนใหญ่คนที่ไปเกาหลีคนเดียวจะโดนเข้าห้องเย็นหมดเลย ถึงแม้คนที่แบบจดทะเบียนสมรสแล้ว แต่ว่ายังไม่มีวีซ่าก็เข้าห้องไปสัมภาษณ์เหมือนกัน แต่ก็กลับออกมาได้ปกตินะคะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคนส่วนใหญ่ตอนนี้เขาไม่ไปเที่ยวเกาหลีแล้วจ้ะ เขาไปเที่ยวญี่ปุ่นแทนนะจ๊ะ บางคนก็บอกว่าแหมรู้ทั้งรู้ แต่ก็เป็นคนชอบเสี่ยงอะเนอะ ยากเย็นนักก็ไม่ไปค่ะอ๋อที่สำคัญตอนนี้ยังไม่มีตังค่ะ บางคนบอกว่าถ้าเกิดจะไปเกาหลีไปจีนกับญี่ปุ่นดีกว่า คำถามก็น้อย ที่เที่ยวก็มีเยอะกว่า แหมแล้วไปเจอคำถามแบบงงแบบนี้ บางคนก็บอกว่าเพิ่งโดนมาหมาดๆค่ะ มีคนรู้จักแล้วก็ยืนยันได้ แต่สุดท้ายเขาไม่ให้เข้าอยู่ดี แล้วก็โดนส่งกลับ บางคนบอกว่าเราไปมาเดินผ่านสแกนนิ้วสแกนหน้า เรียกว่าเป็นดวงล้วนๆครับ บางคนก็บอกว่าก็นี่แหละเหตุผลงี่เง่าแบบนี้ถึงไม่อยากจะไปเที่ยวเกาหลีไง คือเหมือนแบบว่าสักแต่ว่าถามเป็นพิธีอะจริงๆเขาจะไม่ให้ก็คือไม่ให้ โดยส่วนตัวนะไปครั้งเดียวจบ ถึงแม้จะไม่โดนอะไรก็แล้วแต่แหละ แต่คือไปเที่ยวแล้วไม่มีความประทับใจเลย ส่วนประเทศญี่ปุ่นขอบอกว่าจะไปเป็นรอบที่ 4 แล้วแหละ บางคอมเมนต์นะคะก็บอกว่าถึงคำถามที่เขาถามมาแล้วเราตอบถูก ก็ไม่ได้เข้าอยู่ดี ตอบได้คำเดียวว่าแสดงความยินดี แต่ก็แปลกใจนะ มีข่าวสนั่นโซเชียลขนาดนี้ยังจะไปอีกหรอ หรือว่าจำเป็นจริงๆ แต่ถ้าไม่จำเป็นแล้วไปเนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าจะไปทำไม บางคนก็บอกว่ารัฐบาลเขาทำท่าอยากจะให้เข้าประเทศใจจะขาด แต่ตม.ก็ยังทำตัวเหมือนเดิม ตกลงนี่เขาได้คุยกันหรือเปล่าคะ คือเห็นแบบนี้แล้วแบบไม่อยากไปไง บางคนค่ะก็บอกว่าตอนนั้นน่ะเมื่อปีที่แล้วที่เคยไปเกาหลี ตอนแรกบินจากญี่ปุ่นนะ นาริตะ แล้วก็มาต่อที่อินชอน ตม.เขาถามว่าทำไมถึงไปเที่ยวญี่ปุ่นก่อน ก็เลยตอบว่าที่เกาหลีเนี่ยไม่มีดิสนีย์ซี แล้วก็เช็คโทรศัพท์แบบ1ชั่วโมงเต็ม สรุปผ่านค่ะ เป็นการผ่านแบบเหยียดๆเลยนะคะ บางคนก็บอกว่าทำไมตม.เขาเนี่ยถึงทำงานสวนทางกับการท่องเที่ยวที่ประเทศเขาจังเลย มาทำโฆษณาโอ้โหยิงสื่อมากมาย ให้คนไทยเนี่ยไปเที่ยว แต่แล้วสุดท้ายก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ดี ใครจะอยากไปเนี่ยบางคนก็มองนะคะบอกว่ามีแค่คนที่ไร้ศักดิ์ศรีนี่แหละ ถึงบินไปให้เขาเหยียดถึงที่ คิดแล้วก็น่าสงสารจริงๆ อยากจะบอกนะว่าใครคิดจะไปเที่ยวก็คิดเอาเองละกัน ไม่ควรจะไปเที่ยวหรอก แต่ยกเว้นคนที่ไปทำงานอยู่แล้ว อันนั้นก็เข้าใจ บางคนค่ะก็บอกว่าแหมเขาไม่ได้เข้าอยู่แล้ว แค่ถามกวนทรีนไปอย่างนั้นแหละ เขาก็มีคำตอบในใจอยู่แล้ว ว่าเขาจะให้ผ่านหรือไม่ให้ผ่าน แต่อยากจะรู้จริงๆ ว่าจะไปทำไมจะประเทศเกาหลีเนี่ย โดนคำถามแบบว่านะ เรียกว่าสบายใจตม.แต่ไม่สบายใจคนเที่ยวอะบางคนก็บอกว่าโอ้โห เป็นคำถามที่แบบประสาทแหลกมาก ไม่รู้ว่าจะไปอีกรอบหนึ่งไหมคะ เจอแบบนี้แล้วเป็นยังไง บางคนนะคะก็บอกว่าถ้าเป็นผมนะเจอตม.ถามแบบเนี้ย ผมจะถามกลับเลยว่ารู้จักคนไทยหรือเปล่า ถ้าเกิดเขาบอกไม่รู้จักแล้วก็จะบอกกลับไปเลย ว่าคนไทยก็ไม่ได้อยากจะรู้จักหรอก บางคนมาคอมเมนต์นะบอกรู้จักกามินป่ะ ถ้าเกิดบอกรู้จักกามินเนี่ยเขาจะให้ผ่านไหม บางคนก็บอกจะไปทำไมล่ะ ไปให้เสียเวลา เสียอารมณ์ เสียเงินฟรีๆ แต่ว่าตอนนี้ขอบอกนะ เท่าที่เห็นจะเลิกใช้ผลิตภัณฑ์จากเกาหลีแล้วล่ะ ต่อด้วยเคป๊อปหนังละครซีรีส์เราไม่เอาละ ไม่อยากจะรู้จัก แต่ก็แปลกนะทำไมหลายคนถึงยังชอบไปเที่ยวแบบเสี่ยงๆ บางคนนะคะบอกว่าขนาดเราไปลอนดอนคนเดียว เรายังไปได้เลย แล้วก็ไปได้ตลอดไปหลายครั้ง ไม่เคยติดตม.เลยนะ นั่นขนาดลอนดอนนะเนี่ย บางคนค่ะก็บอกว่าแนะนำครับ ใครที่อยากจะไปเที่ยวเกาหลีเนี่ยช่วยติดตามข่าวสารสักนิดนึงนะคะ บางคนก็บอกว่าตอนที่เราไปอ่ะคือแบบว่าแย่มากๆเลยของเรานะ เรียกว่าโดนส่งกลับยกแถว แล้วก็มีตม.อีกช่องหนึ่งอ่ะ เหมือนกับว่าคุยกันเหมือนกับเยาะเย้ยคนไทย เห็นคนไทยแล้วก็หัวเราะเยาะใส่ ใครเข้านะ เรียกว่าติดทุกคนเลยแหละวันนั้นน่ะ บางคนค่ะก็บอกว่าขอบอกนะ ว่าอย่าไปเลยค่ะ ไปประเทศอื่นน่ะ มีอะไรน่าสนใจกว่าตั้งเยอะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ถ้าเกิดว่าเจอตม.ส่งกลับ อย่าลืมถามชื่อเขาด้วยว่าเขาชื่ออะไร รอบหน้าเนี่ยจะได้เอาชื่อเขาเป็น reference ไง บางคนค่ะก็บอกว่าเรามองว่าการที่เขาถามว่ารู้จักคนเกาหลีหรือเปล่า จะผ่านได้ง่ายกว่า เพราะว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาสามารถร้องเรียนหรือว่าฟ้องเจ้าหน้าที่ได้ เขาก็เลยไม่ค่อยอยากจะยุ่งเท่าไหร่ถ้าเกิดมีคนรู้จักนะ บางคนก็บอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าอยากจะไปเที่ยวน่าจะเลือกไปเที่ยวประเทศดีๆเนาะไม่น่าไปเสียเงินให้กับประเทศแบบนี้เลยสำหรับผมขอบอกว่าแบนต่อเสียเวลาเสียทรัพย์เสียความรู้สึกไปเที่ยวนะ ไม่ได้ไปเป็นโจรบางคนก็บอกว่าต้องเจอกับตัวถึงจะรู้ คือแบบไปแบบนั้นจะไปเที่ยวอะเสียเวลามากๆ ที่สำคัญฉันรู้สึกว่าประเทศเนี้ยเป็นประเทศที่ไร้สาระจริงๆ ต้องทำใจยอมรับให้ได้ ถ้าเกิดอยากจะไปก็ต้องเสี่ยงกับตม.ที่เกาหลีนี่แหละ แต่ว่าหลังจากนี้ฉันจะไม่ไปเที่ยวอีกแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ที่คนไทยคนนี้โดนส่งกลับ เพราะว่าไม่มีคนรู้จักในเกาหลีเลย อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ